งค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ความสูญเสียทางเศรษฐกิจ กับเกษตรกรเจ้าของสัตว์เลี้ยง วัคซีนป้องกันโรคเฮโมรายิกเซปติซีเมียองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านขาว ผู้นำชุมชน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญ
ของเรานั่นแหละนะครับ ก็จากการที่มีการระบาด แต่จริงๆระบาดเล็กๆนะครับไม่ใหญ่ ผมเองก็ฟังรายงานที่ท่านปศุสัตว์จังหวัดอ่านแล้วก็ สอบถามท่านมีการระบาดแต่ยังไม่รุนแรงเนื่องจากการตายก็ยังพวกเราก็ไม่ประมาทนะครับเพราะการดังนั้นเราต้องช่วยกันดู ในช่วงนี้เนี่ยสิ่งสำคัญอย่าให้การระบาดมันหนักขึ้นนะครับ ลักษณะเหมือนในตอนนี้เนี่ยเขาบอกระบาดไม่เยอะ ไม่เป็นไรครับโควิดเนี่ย ประมาณที่เมื่อวันที่10ใหม่นะผมลืมแล้ววันนี้ที่อะไร25ป้องกันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ที่พวกเราใส่แมสใส่ไม่มีคุณค่าและมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็ขออวยพรให้การรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคเรียนเชิญท่านประธานก่อนท่านปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี ได้มอบเสียงปรบมือด้วยครับ เพื่ออาสาปศุสัตว์นะครับแต่รับมอบก่อนนะครับ พร้อมทั้งเวชภัณฑ์นะครับ เวชภัณฑ์ วัคซีน สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ประสบนะครับท่านนายอำเภอครับ วัคซีนป้องกันโรคระบาดสัตว์ของจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งจะ
สำหรับในวันนี้ก็แสดง ซองเหล็กนะครับ ซึ่งจะมี ท่านก็สามารถติดต่อ แจ้งข้อมูลที่ปศุสัตว์อำเภอนั้นๆได้ทันทีมาดูแลควบคุม หรือป้องกันสัตว์เลี้ยงของท่านได้ทันการโรคได้ ขึ้นอยู่กับการจับบังคับสัตว์เป็นหัวใจถ้าหากจับสัตว์บังคับสัตว์ได้ดีก็จะ มีการดึงหนังขึ้นมาเพื่อหาจุดหาบริเวณที่จะฉีดวัคซีนได้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับ ระวังเด้ออาสาตัวยางห้อง วัคซีนโรค
ลงเลยลงเลยนี่อันนี้ลดมือใส่นี่
ระวังคอยดีๆ ถูกต้องตามหลักวิชาการ ย่าไปฉีดง่วงไว้ให้เพื่อนอยู่ทงหน้าจะแรงไรได้นะ
นะครับฉีดจริงเจ็บจริงนะครับ แต่เจ็บไม่เจ็บเนี่ยไม่รู้นะครับเพราะว่า ซึ่งเสียสละ ใช้มอเตอร์ไซค์ส่วนตัว
วัคซีนปากเท้าเปื่อยกับวัคซีนป้องกันโรคคอบวม hemorrhagic ตัวนี้ hemorrhagic ตัวนี้เป็นปากเท้าเปื่อยสองสาม
ครับเตรียมความพร้อมนะครับอาสาประจำรถครบหรือยังครับ 3 2 1 เริ่มพิธี kick off ครับขอเรียนเชิญท่านตัดริบบิ้นครับ ครับ เชิญขบวนเลยนะครับขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์ระวังด้วยนะครับครับขบวนอาสาปศุสัตว์และเจ้าหน้าที่ออกให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดสัตว์ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นสัญญาณการเริ่ม kick off โครงการรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดสัตว์ของจังหวัดอุดรธานีในวันนี้นะครับ ให้ มาให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคระบาดสัตว์ในครั้งนี้ได้นะครับ ครับสุดท้าย